สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกัน วันนี้มีแกงเห็ดค่ะ มีแกงเห็ดเจ้าค่ะ มีแกงเห็ด แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริก น้ำพริกปลาทู และวันนี้ก็มีกระถินริมรั้วด้วย มีกระถินริมรั้ว แล้วก็กะหล่ำปีทอดน้ำปลา มีอาหารคาวแล้วก็ต้องมีอาหารหวานนิดหน่อย นี่กล้วย <laughs> ผลผลิตในสวนเราอีกเหมือนกัน กล้วย โอ้ยไม่ต้องแย่งแม่พูดลูกชาย ลูกชายพริกไทยไม่ต้องแย่งแม่พูดลูก เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม กล้วยแขก กล้วยทอด กล้วยไทย กล้วยแขก <laughs> ทอดเองค่ะ กล้วยในสวน ใส่งาด้วย ใส่งา ใส่งาคั่วหอมๆด้วยเพื่อนๆ อร่อย มะพร้าวไม่มี เราใช้อะไรแทนรู้ไหมคะเพื่อนๆ กะทิอัมพวา นั่นโฆษณาอัมพวาให้เขาด้วย ใส่กะทิข้นๆ หอมๆกรอบๆพี่น้อง มากินข้าวกัน มากินข้าวกัน คุณไม่ได้รับเชิญก็บินให้ว่อนเลยเพื่อนๆ <laughs> สงสัยจะหอมแกง หอมแกงเห็ดเราแน่เลย มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้ๆมาทันนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ